สัญญาณการกลับหัวของทารก เป็นการบอกลูกเตรียมพร้อมออกมาลืมตาดูโลกภายนอกค่ะ ซึ่งจะอยู่ในช่วง 32-36 สัปดาห์ และถ้าลูกกลับหัวแล้วคุณแม่ก็หายห่วง ดังนั้นเราจะสังเกตได้ยังไงว่าลูกในท้องกลับหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลองเช็คอาการตามต่อไปนี้เลยค่ะ 1. ยอดท้องลดลงต่ำเป็นอาการที่สามารถสังเกตได้ง่ายๆเลยค่ะ เพราะถ้ายอดท้องลดต่ำลง หรือระยะระหว่างหน้าอกและท้องห่างมากขึ้น เป็นเพราะทารกในท้องกลับหัวไปยังปากมดลูก เตรียมพร้อมต่อการคลอดค่ะ 2. เมื่อยอุ้งเชิงกราน เมื่อทารกกลับหัวในครรภ์ช่วงหัวจะหันมุดลงไปใกล้กับปากมดลูก และน้ำหนักตัวลูกทั้งหมดจะทิ้งไปบริเวณอุ้งเชิงกรานค่ะ ทำให้คุณแม่ยืนได้